สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมานะครับ มาสัมภาษณ์ตำรวจกัน นี่ ขออนุญาตถ่ายนะครับ คุณตำรวจ
ได้ครับได้ได้
มา ดูแล
ความเรียบร้อย
ความเรียบร้อยเหรอครับ
ครับตามปกติครับ
ตามปกติ
เพิ่นก็มาซุมื้อ
มือครับทุกวันครับ
มาทุกเมื่อมาวันละกี่รอบครับ
แต่มื้อนี้ มื้อนี้พิเศษแม่นเนาะ
ก็ไม่แน่ครับ มาไม่แน่ก็บางครั้งก็มาสองสามรอบก็มีแล้วแต่แต่ละเที่ยว
อ๋อครับ
ตามปกติเราก็มาอยู่แล้ว
ครับ
มื้อนี้เลยไปขอลายเซ็นอันน่ะ
โอ้โทษครับ นี่ครับ นี่พี่ดอน กำลังคุย กับ ตำรวจนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนักข่าว ตามมาครับ
อืมที่ถือปากกามานี่ไปขอลายเซ็น
นี่
โอ้มันลุงคุณลุงอ่ะเพิ่นสิมาแรงบ่สิ
ลุงกำลังเดินทางมาครับ
กำลังขึ้นเครื่อง
กำลังเดินทางมาเรื่อยๆ
พูนพูนพูน อันนั้น
โอ้เพิ่นไปทางรถเรือเนาะ
นู่น ให้นักข่าวเขาถามให้นักข่าวหลีกทางให้นักข่าวไทยเจ้าหน้าที่ก่อน นู่นครับ
เอ๊ะคนปู่อยู่ไหน
นั่นปู่อยู่นู่นครับปู่ ปู่ ปู่กำลังทานข้าวนั่นนั่นไงปู่เข้าไปได้ครับไปทักทายได้
คนนี้บ่
ครับนั่นนั่น
เคยเห็นอยู่บ่
ใส่หมวกนะครับ
เห็นในคลิปในหยังสิเคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
ก็เคยดูอยู่ครับแต่แต่ก็ยังว่าแหละครับ
เนาะ
ครับ
มื้อนี้อยากมาเบิ่งตัวเป็นๆเนาะ
ไปเรื่อยๆครับ ครับแมน
นี่
มื้อนี้อยากมาเบิ่งตัวเป็นๆเบิ่งดู
ไปไหมครับเดี๋ยวจะพาไป
เดี๋ยวนี้
นั่น ท่านไม่ถือตัวหรอกครับ ท่านอัธยาศัยดีคุยดี
มักเลขใดคะ
โอ้โทษครับ โอ้โทษครับ
ถามแบบ ฮะ
นี่ไหนมีแต่ลอตเตอรี่ปลอมนะ
โอ้ย
เอ้ ยบ่ถือจังซี่อะเพิ่นว่า
มาถือลอตเตอรี่ปลอม
อันนี้เลยเนาะ
นี่
ถ้าลอตเตอรี่จริงต้องถูก
อืม
มีแต่ของปลอมมาถือกันเถอะ
มีแต่ของปลอม
อันนั้น ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าซื้อลูกทีมแรกน้ำกัน เองเนี่ยตามเลข เอาไปเอามาโฆษณาขายลูกชิ้น